ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงเรือนแล้วนะคะ นี่เอสโตสวยๆทั้งนั้นเลย วันข้างหน้าน้องพวกนี้ก็จะต้องถูกตัดลงนะคะ ตัวนี้นี่สวยมากเลยค่ะ ติดเมล็ดแล้ว เก็บได้แล้วเนี่ยนะคะ ไม้กราฟสวยมากเลยดอกฟูๆ อันนี้น้องด่างนะคะ นี่สโนว์สวัสดีค่ะ ลดาแคคตัสยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการรดน้ำนะคะ น้องน้องเอสโต น้องๆแคคตัสในโรงเรือนนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการรดน้ำ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างในการรดน้ำนี่เลยค่ะ ฝักบัว ฝักบัวที่มีรูเยอะๆนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าต้นเล็กเราก็เปิดน้ำเบานะคะ จนถึงระดับกลาง ถ้าต้นโตหน่อยเราก็สามารถเปิดน้ำแรงๆได้ ข้อดีของการใช้บัวรดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกตอนท้าย ตอนนี้เรามาดูการรดน้ำกันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ เรามาดูระดับน้ำความแรงของน้ำของน้องกันก่อนนะคะ นี่ฟูๆแบบนี้จะใช้ต้นขนาดกลางค่ะ ใช้แบบนี้ได้ค่ะวิธีการทำอย่างไรก็ลดแบบนี้เลยนะคะนี่ลดลงไปแบบนี้เลยนะนี่เราก็สังเกตดูว่าน้ำเขาไหลไปด้านล่างหรือยังนะคะ แบบนี้นะ นี่ โดยส่วนตัวครูพิมพ์ไม่มีเทคนิคอะไรมาก แค่กระถางใหญ่นับหนึ่งถึงสิบถ้าน้ำล้นขึ้นมาโอเคใช้ได้นะคะ กระถางเล็กก็นับหนึ่งถึงห้าในใจ กระถางใหญ่ก็นับหนึ่งถึงสิบไงกระถางเล็กก็น้อยหน่อยก็นับหนึ่งถึงสามนะคะ แบบนี้เลยนะ เราลดเขาให้ชุ่มไปเลยนะคะ ข้อดีก็คือถ้าเราลดด้วยฝักบัวไงค่ะ น้องเขาจะได้รับทั่วทั้งต้นได้รับน้ำอะนะทั่วทั้งต้นแล้วก็ อ่าถ้ามีฝุ่นดินนะคะ หรือว่ามีอ่าพวกศัตรูพืชนะคะ ศัตรูพืชศัตรูของน้องอะเกาะอย่างเช่นมดเพี้ยอะไรอย่างเงี้ยคะอยู่ด้านบนเราก็สามารถกำจัดเขาไปได้ระดับหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้คือต้นเล็ก นี่กระถางสามนิ้วนะคะ กระถางสามนิ้วในถาดนะคะ ข้างนอกจะเป็นสี่นิ้วมีบางส่วน ลดแบบนี้เลยนะคะ ลดช่วงเวลาไหน เราก็จะลดในช่วงเวลา เช้านะคะ ก่อนสามโมงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะ แต่เท่าที่ดูนะคะ พวก มือโปรทั้งหลายนะคะ ที่เลี้ยงมา เขาก็จะแนะนำบอกว่าให้ช่วงเย็น เพราะว่าปากใบของต้นไม้นะคะ เขาจะเปิด จะทำให้เขาได้รับน้ำนะคะ อย่างเต็มที่ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย รดน้ำช่วง สิบแปดนาฬิกาได้ เพราะว่าทั้งวันแทบไม่มีแดดเลยนะคะ ทั้งวันแทบจะไม่มีแดดรดได้เลย แต่ถ้าวันไหนมีแดดช่วงหน้าแล้งอะนะคะ จะ ลดประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะ แล้วก็ความถี่ความห่างของการรดน้ำล่ะ เราควรจะรดน้ำอย่างไร เอสโซไฟตัมนะคะ น้องเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะคะ น้องเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำ เราก็รด สิบวันครั้ง เจ็ดวันครั้ง หรือ สิบห้าวันหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แบบนี้นะ ไม้กราฟนะคะ ไม้กราฟพวกนี้ก็เจ็ดวันลดครั้งก็ได้นะคะ เราดูความแห้งของดินก็ได้นะคะ เพราะว่าไม้กราฟเนี่ยเขาต้องการน้ำ เยอะเพื่อเลี้ยงตัวเองนะคะ แล้วก็เลี้ยง ต้นอื่นๆด้วยนะคะ ส่วนน้องยิมโนนะคะ น้องตัวนี้สวยมากเลย น้องยิมโนนี่ดอกชมพูนะคะ มีกี่พู ช่วยกันนับหน่อยสิ สอง สี่ หก แปด อ๋อ สิบพูนะคะ นี่สิบพูดอกชมพูสวยมากเลยนะคะ ยิมโนคาลิเซียมนะคะ ยิ่งยิมโนเขียวๆเนี่ย เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ยิมโน อันนี้แม่ลูกดกนะคะ ยิมโนแม่ลูกดกเห็นเขาน่ารักดีนะคะ อันนี้ แอล บี นะคะ แอล บี ทั้งหลาย นะคะ แล้วก็ อ่า พวกนี้สามารถรดได้ในหน้าฝนให้รดอาทิตย์ละครั้งนะคะ ส่วนหน้าแล้งให้รด สามารถห้าวันก็ได้นะคะ มาดูเลย เพราะว่าเขา เขาต้องการน้ำเยอะมากนะคะ พวกนี้ ยิมโนด่างก็เช่นเดียวกันนะคะ ยิมโนด่างก็ต้องการน้ำเยอะนะคะ อันนี้โลบิเวีย โลบิเวียก็ เขาก็ชอบน้ำเช่นเดียวกันนะคะ บางส่วนเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ แล้วก็ให้น้ำเยอะ แต่ว่าเขาก็ชอบแดดเยอะๆเช่นเดียวกัน ถ้าเราให้น้ำเขาเยอะ เราจะต้อง ให้แดดเยอะๆนะคะ นี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป ช่วยกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ วันนี้ครูพิมพ์ก็จะขอ จบ คลิปนะคะ ปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ช่อง Phimlada สามหกห้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ